สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับผมอยู่ที่ ขนส่งหมอชิตสำนักงานใหญ่นะครับ ก็จะมาเอากระเป๋า มาส่งให้อาจารย์สัญลักษณ์ครับ ซึ่งท่านอยู่ชั้นสี่นะครับ ชั้นสี่ มองจากนี้ไปก็จะเห็นทางด่วนนะครับ นั่นก็เป็น อะไรอะ ที เอ็ม บี ที เอ็ม บี สำนักงานใหญ่ ด้านบนนี้ก็เป็น ขนส่งสายอีสานฮะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็ยังเงียบๆนะฮะ หมอชิต คนเงียบไปเยอะเลยครับแฟนรายการ มีดังกินโดนัทด้วยนะครับชั้นสาม ดังกินโดนัทนี่โอ้โหถือว่าเป็นอาหารเช้าของชาวอเมริกันเลยนะฮะ อ่านี่ตรงนี้นั่ง ผมจะไปสำนักงานใหญ่เอานี่ครับสำนักงานใหญ่ นี่ฮะอาจารย์สัญลักษณ์ ปันวัฒนลิขสิทธิ์ หลังจากแวะทักทาย สวัสดีท่าน อาจารย์ดอกเตอรสัญลักษณ์แล้วนะครับก็ มาหาข้าวทานหน่อยอันนี้คือชั้น ชั้นสามนะครับ ชั้นสามของบขส สายอีสานนะครับ ต้องเงียบหน่อยนะฮะมาซื้อคูปอง ทานอาหารนิดนึง นี่ฮะหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาท เท่าไหร่ครับสี่อย่าง ครับนี่ก็ ห้าสิบหกสิบบาทนะครับประมาณนี้ สี่อย่างนะฮะ ก็นี่ฮะคนก็ยังเงียบๆอยู่ แต่ก็ตามอาหารที่บขสที่ชั้นสามนี่ก็โอเคเลยนะครับ อันนี้คือสายสายอีสานที่ออกไปแต่ถ้าเป็น สายเหนือสายเหนือข้างล่างเนี่ยก็จะมีอีกชั้นหนึ่งเหมือนกันครับ ผมทานก่อนนะ ร้อนอร่อย ทานอาหารเสร็จนะครับก็ ผมตั้งใจว่าจะไป ดื่มกาแฟแล้วก็ทานดังกินโดนัท นึกถึงบรรยากาศเก่าๆ คือสมัยก่อนตอนที่ผมไป เที่ยวที่อเมริกาสักหกเดือนนะครับแล้วก็อยู่แถวรอสลินนิวยอร์ก ไอ้ ร้านดังกินโดนัทเนี่ย ก็จะเดินออกไปตรงสี่แยกใกล้ๆบ้านสักสองร้อยเมตร ที่นั่นจะมีคนอินเดียอยู่แล้วก็ผมก็ไปช่วยเขา ทำโดนัทฮะดังกินโดนัท นี่บขสชั้นสามนะครับ ทานดังกินโดนัทสักหน่อย สวัสดีค่ะนัดหนึ่งเซตพี่เอา พี่เอาแบบ original เป็นอันไหน
ตอนนี้เหลืออยู่เท่านี้
เหลือให้เนี้ย
ใช่
เป็นเอาสตออันนี้
อันนี้มันเป็นบอสตันนะหนูยังไม่ได้เปลี่ยนไปชื่อกัน
โอเค แล้วอันนี้เป็นอะไรคะ
มีนมสดกับไอ้นี่เอออันนี้มันจะเป็นไส้ไส้บาวาเรียน
อันเนี้ย
ค่ะ
คือโซ่เย็น นั่งตรงนี้ก็มุมดีนะครับวิวดี ดูทางด่วนประเทศไทย ผมเปลี่ยนที่นั่งฮะ ไปนั่งมุมนู้น เพื่อจะได้นั่งดูวิว เห็นทางด่วนประเทศไทย นี่ฮะคนเงียบไปเยอะเลย
มันไม่ทำ
ก็ เผื่อเป็นทางเลือกนะครับใครจะเดินทาง ด้วยรถบขสเริ่มต้นที่ สถานีหมอชิดนะครับที่ผมนั่งนี้ก็คือชั้นสาม ก็ดังกินโดนัทนะฮะ มุมตรงนี้ที่ผมนั่ง สามารถที่จะเห็นทางด่วนครับทางด่วน อันนี้ตึกปตทนะฮะกระทรวงพลังงานที่เห็นตรงนี้ ที่ทางด่วนตรงนั้นก็จะไป เส้นกาญจนาภิเษกมาแล้วขอบคุณค่ะ นี่ฮะ เซตนี้เจ็ดสิบเก้าบาทก็โอเคนะ นั่งพักสบายๆสักนิดหนึ่งก่อนเดินทางครับ เมื่อสิบสองปีนี่ปีอะไรห้าหนึ่ง สิบสอง สิบสามปีที่แล้วที่ผมไปอยู่อเมริกาหกเดือนนะฮะ เนี่ย เขามีแคมเปญอันหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือ Dunkin' เอ่อ Donut Beat Starbucks นะฮะ Beat Starbucks ก็คือ เขาสามารถจะชนะ Starbucks ได้ที่อเมริกานะครับ ก็อย่างไรก็ตามวันนี้ก็เป็นวันแรกที่ โควิด หยุด อ่าไม่ให้โควิดเริ่มต้น ทุกอย่างเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ ก็ฝาก เพื่อนๆถ้าคิดจะไปเที่ยวนะครับก็ลองเดินทางด้วยบขสดูบ้างนะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ